มีสถานที่ไหนไหมคะหรือว่าการฝึกงานครั้งไหนที่ เรียกว่าประทับใจคุณแนนมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อืมค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเกือบทุกที่เลยละกันค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
มันมันมีความแตกต่างกัน บางครั้งเนี่ยอยู่ในชุมชน บางครั้งไปต่างจังหวัด บางครั้งเอิ่มอยู่ในเอิ่มสถานที่ราชการอย่างเงี้ยค่ะทุกที่คือ
อืม
เป็นเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นเป็นเป็น unique ของแต่ละอย่าง แต่ว่าหลักๆที่เจอเนี่ยก็คือได้ได้เจอกับคนจริงๆที่ที่มากกว่าในตำราเรียนนะที่เขาบอกว่าโอ้ช่วยคนต้องช่วยยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีหลักการของสังคมสงเคราะห์อยู่ที่ หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยก็แค่ไปแจกน้ำสิไปแจกของไปแจกผ้าห่มนี่คือสังคมสงเคราะห์คือจบแล้วแต่จริงๆแล้วหัวใจหรือ
ค่ะ
core value ของการเป็น
ค่ะ
social worker อะค่ะก็คือ
ค่ะ
help them to help themselves ทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถยืนได้ด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ อื
เหมือนกับ
ม
ให้เครื่องมือจับปลาค่ะเออซึ่งมันก็จะมีหลักการแนวคิดของวิธีการสังคมสงเคราะห์ในรูปแบบต่างๆที่เน้นความยั่งยืน
ค่ะ อ่า
มากๆ
อย่าลืมติดตามรายการ The Study Time Story เวลาดีๆ ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สองทุ่มตรงทางเพจ The Study Time และ The State Time ค่ะ แล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time The State Time นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไปกันด้วยนะคะ